วันนี้ทำเมนูสุขภาพค่ะ ไก่ผัดขิงหรือขิงผัดไก่แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ วัตถุดิบมีตามนี้เลยค่ะ มีหอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปลงนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ผัดง่ายๆ อย่าลืมเต้าเจี้ยวนะคะ